สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีเปิดโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ เพราะว่าหลายๆ คนถามกันมาว่าโหมดนี้อยู่ตรงไหน พอดีว่ามันขึ้นแจ้งเตือนเวลาเข้าแอปธนาคารไม่สามารถเข้าใช้งานได้ เนื่องจากแอปธนาคารแจ้งเตือนให้ปิดโหมด USB Debug นะคะ วันนี้หยกก็เลยมาถ่ายให้ดูแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะคะ ว่าเข้าไปปิดไปเปิดตรงไหนค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ มาดูวิธีเปิดโหมดผู้พัฒนาของ Samsung ค่ะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ จิ้มเข้าไปเลย พอเข้าไปที่ตั้งค่าให้เราเลื่อนไปเมนูสุดท้ายเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรากดเปิดจะมีโหมดผู้พัฒนาอยู่แอปสุดท้าย ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ มันจะไม่เด้งขึ้นมา วิธีเปิดเปิดยังไง เข้าไปเปิดในเกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วเข้าไปที่ตัวซอฟต์แวร์ตัวเครื่องนะคะ ซอฟต์แวร์ของเครื่องนะคะ ข้อมูลซอฟต์แวร์จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วไปที่หมายเลขรุ่นค่ะ นี่นะคะ ตัวหมายเลขรุ่นนะคะ เปิดโหมดผู้พัฒนาต้องแตะที่หมายเลขรุ่นจำนวน 7 ครั้งนะคะ แตะเข้าไปเลย คลิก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 แบบนี้เลย จนขึ้นรหัสหน้าจอนะคะ เปิดโหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากรู้ว่าเปิดหรือยังกดกลับออกมา back ออกมาค่ะ เห็นไหมคะ เด้งขึ้นมาแล้วโหมดผู้พัฒนา ของใครที่เปิดไม่เป็นก็เข้าไปดูนะคะ วิธีเปิดง่ายๆ ตามนี้เลยของ Samsung ค่ะ มาดูวิธีเปิดโหมดนักพัฒนาของ Oppo กันค่ะ เข้าไปที่ตั้งค่าเลย แล้วเลื่อนลงไปหาหัวข้อเกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ จิ้มเข้าไปเลย ไปที่baseband นะคะ baseband ของรุ่นนะคะเวอร์ชันของตัวเครื่องจิ้มเข้าไปค่ะ แล้วไปที่เครื่องหมายเลขบิวนะคะ แตะเข้าไป 7 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะเปิดโหมดนะคะ พอเด้งขึ้นมาให้ใส่รหัสหน้าจอค่ะ แค่นี้นะคะ เปิดเรียบร้อยนะคะสำหรับโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วเวลาเปิดแล้วไปเช็คที่ไหนนะคะ เข้าไปเช็คที่ตั้งค่าตัวเครื่องเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราเปิดแล้วอยู่ที่ไหนให้ไปเช็คที่ตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง ก็จะเห็นสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้งานสามารถกดปิดได้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เลื่อนปิดนะคะ โปรแกรมนี้ก็จะหายไปค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้จะมีนักพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นอยู่ แต่ถ้าเรากดปิดมันก็จะหายไป แค่นี้เองวิธีเปิดของ Oppo ค่ะ Oppo กับ Realme วิธีเดียวกันนะคะ มาดูวิธีเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของ vivo กันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงไปที่หัวข้อตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ จิ้มเข้าไปเลย พอเข้ามาหน้านี้แล้วให้เราไปหัวข้อแรกนะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ จิ้มเข้าไปเลย พอเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ให้เราไปที่หัวข้อซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องนะคะเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะคะ แตะเข้าไปเพื่อที่จะกดเปิด ถ้าเมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเครื่องเรากดเปิดอยู่แล้วนะคะ ถ้าเปิดแล้วสามารถเช็คได้ที่ไหนกดกลับออกมาค่ะ แล้วเราอยู่หน้านี้นะคะ เลื่อนลงไปด้านล่าง เราจะเห็นหัวข้อสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่ด้านล่างค่ะสำหรับของ vivo นะคะ วิธีเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของหัวเว่ยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วนะคะ เลื่อนลงไปเมนูสุดท้ายเลยด้านล่างนะคะ ไปที่หัวข้อเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ จิ้มเข้าไป ไปที่หัวข้อ เลขบิวนะคะ จิ้มเข้าไปเลย แตะแตะเพื่อเปิดนะคะ คุณได้เปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดแล้วไปเช็คได้ที่ไหนนะคะ ว่าเราเปิดแล้วแตะออกมาค่ะ แล้วเข้าไปที่ระบบและการอัปเดตจิ้มเข้าไปค่ะ เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ เราจะเห็นตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาตัวนี้นะคะ ถ้าเปิดแล้วต้องการที่จะปิดก็ง่ายๆเลย แตะเข้าไปแล้วก็สามารถกดปิดได้นะคะ เปิดปิดของหัวเว่ยค่ะสำหรับโหมดนักพัฒนา
สอง
ขั้นตอนการเปิดการปิดโหมด USB Debug นะคะ หรือโหมดผู้พัฒนาง่ายๆ ตามขั้นตอนที่หยกถ่ายให้ดูเลยนะคะ ของใครรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ลองดูเป็นวิธีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ